ค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ กับครูนิชาภารักษัตริย์นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ สาม กระบวนการเปลี่ยนแปลงลมฟ้าอากาศและภูมิอากาศค่ะ สำหรับเรื่องที่เราจะศึกษากันในวันนี้นะคะ คือการหมุนเวียนของน้ำผิวหน้าในมหาสมุทรค่ะ มาตรฐานการเรียนรู้นะคะ ว สามจุดสอง ตัวชี้วัด ว สามจุดสอง ม หกทับสิบเอ็ด ค่ะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ หนึ่ง คืออธิบายปัจจัยนะคะ ที่ทำให้เกิดการหมุนเวียนของน้ำผิวหน้าในมหาสมุทร แล้วก็รูปแบบการหมุนเวียนของน้ำผิวหน้าในมหาสมุทรได้ค่ะ สอง นะคะ ปฏิบัติกิจกรรมนะคะ ปัจจัยที่มีผลต่อการหมุนเวียนของน้ำผิวหน้าในมหาสมุทร อย่างรวมพลังนะคะ ด้วยความใฝ่รู้พอเพียงและมุ่งมั่นได้ค่ะ สาม นะคะ สืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับปัจจัยที่ทำให้เกิดการหมุนเวียนของน้ำผิวหน้าในมหาสมุทร แล้วก็รูปแบบการหมุนเวียนของน้ำผิวหน้าในมหาสมุทรได้ค่ะ สี่ นะคะ สร้างแบบจำลองการหมุนเวียนของน้ำผิวหน้าในมหาสมุทรได้ และก็ ห้า นะคะ เป็นผู้มีความใฝ่รู้พอเพียงและมุ่งมั่นค่ะ สำหรับคำถามสำคัญของบทเรียนวันนี้นะคะ ต้องการที่จะทราบว่าการหมุนเวียนของอากาศที่เราศึกษาไปในครั้งที่แล้วเนี่ยนะคะ ในแต่ละเขตละติจูดนะคะ จะส่งผลต่อการหมุนเวียนของน้ำผิวหน้าในมหาสมุทรอย่างไรบ้าง เรามาทำกิจกรรมเพื่อหาคำตอบกันเลยนะคะ สำหรับกิจกรรมของเรานะคะ กิจกรรมปัจจัยที่มีผลต่อการหมุนเวียนของน้ำผิวหน้าในมหาสมุทร วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ หนึ่ง แผนที่โลก หนึ่ง แผ่น สอง นะคะ แผนภาพการหมุนเวียนอากาศของโลก หนึ่ง แผนภาพ สาม กระดาษขนาด เอ สี่ หนึ่ง แผ่นค่ะ แล้วก็ สี่ นะคะ ปากกาเมจิก หนึ่ง ด้ามนะคะ นี่คือแผนที่โลกนะคะ แล้วก็จะมีแผนภาพการหมุนเวียนของอากาศบนโลก สำหรับวิธีทำกิจกรรมนะคะ ให้นักเรียนแบ่งกลุ่มนะคะ โดยแต่ละกลุ่มเนี่ยร่วมกันสืบค้นข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับปัจจัยที่ทำให้เกิดการหมุนเวียนของน้ำผิวหน้าในมหาสมุทรนะคะ แล้วก็รูปแบบการหมุนเวียนของน้ำผิวหน้าในมหาสมุทรจากแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ แต่ละกลุ่มร่วมกันศึกษานะคะ ข้อมูลจากแผนภาพนะคะ การหมุนเวียนของอากาศบนโลก โดยสังเกตทิศทางการเคลื่อนที่ของอากาศนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะ ร่วมกันวางแผนออกแบบสร้างแบบจำลองนะคะ การหมุนเวียนของน้ำผิวหน้าในมหาสมุทรนะคะ จากแผนภาพการหมุนเวียนอากาศบนโลกนะคะ ลงบนแผนที่ที่เราได้มานั่นเองค่ะ แล้วก็สี่นะคะ เราก็นำผลการทำกิจกรรมของเรานะคะ แล้วก็แบบจำลองที่เราสร้างขึ้นเนี่ยมาร่วมกันอภิปรายผลในชั้นเรียนค่ะ ก่อนจะไปทำกิจกรรมกันนะคะ เรามาศึกษานะคะว่าปัญหาของการทำกิจกรรมของเราในวันนี้คืออะไร ปัญหาที่เราต้องการทราบกันในวันนี้นะคะ ก็คือการหมุนเวียนของอากาศในแต่ละเขตละติจูดของโลกเนี่ยส่งผลต่อการหมุนเวียนนะคะของน้ำผิวหน้าในมหาสมุทรอย่างไรบ้างค่ะ ลองดูนะคะ นอกจากการหมุนเวียนของอากาศแล้วเนี่ยมีปัจจัยหลักอะไรอีกบ้างนะคะ ที่ทำให้น้ำผิวหน้าในมหาสมุทรเนี่ยเกิดการหมุนเวียนได้นะคะ นี่ก็ลองมาดูนะคะว่ามันจะใช่การหมุนเวียนอากาศจริงๆหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองศึกษากันจากการทำกิจกรรมกันนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ รูปแบบการหมุนเวียนนะคะ ของน้ำผิวหน้าในมหาสมุทรในซีกโลกเหนือกับซีกโลกใต้เนี่ยเหมือนหรือต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเราลองมาทำนายกันล่วงหน้านะคะ แล้วก็มาหาคำตอบร่วมกัน สำหรับสมมติฐานของเรานะคะ ก็คือบริเวณซีกโลกเหนือเนี่ยน่าจะมีการหมุนเวียนนะคะ ในลักษณะตามเข็มนาฬิกา ส่วนในซีกโลกใต้อาจจะเป็นแบบทวนเข็มนาฬิกา นี่เป็นแค่สมมติฐานนะคะ เราจะมาร่วมกันศึกษานะคะ หาคำตอบจากกิจกรรมค่ะ เพราะฉะนั้นเริ่มทำกิจกรรมกันได้เลยค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ จากการทำกิจกรรมของเราเมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวเรามาลองอภิปรายการทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ นี่คือตัวอย่างนะคะ บันทึกผลกิจกรรมเนาะ เป็นตัวอย่างแบบจำลองค่ะ การหมุนเวียนของกระแสน้ำผิวหน้าในมหาสมุทรนะคะ ให้นักเรียนสังเกตตามเส้นเลย นี่ก็เป็นตัวอย่างเนาะนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่าจากผลการทำกิจกรรมของเราเนี่ย มาช่วยกันวิเคราะห์ผลร่วมกันเพื่อตอบคำถามหลังกิจกรรมกันนะคะ ค่ะ สำหรับข้อที่หนึ่งนะคะ การหมุนเวียนของน้ำผิวหน้าในมหาสมุทรเนี่ย แล้วก็การหมุนเวียนของอากาศบนโลกมีความสัมพันธ์กันอย่างไรบ้างนะคะ อากาศนะคะ การเคลื่อนที่นะคะของอากาศพอเขาผ่านผิวหน้ามหาสมุทรไปแล้วเนี่ย ทำให้กระแสน้ำผิวหน้ามหาสมุทรนะคะ เคลื่อนที่ไปตามทิศการเคลื่อนที่ของอากาศด้วยนะคะ ดังนั้นการหมุนเวียนของกระแสน้ำผิวหน้าในมหาสมุทรนะคะ จึงเกิดขึ้นมานะคะ จากการหมุนเวียนของอากาศบนโลกนั่นเองค่ะ สำหรับในข้อที่สองนะคะ ในสำหรับรูปแบบนะคะ การหมุนเวียนของน้ำผิวหน้าในมหาสมุทรทั้งในซีกโลกเหนือแล้วก็ซีกโลกใต้เนี่ย เหมือนหรือต่างกันอย่างไร แล้วก็มีปัจจัยอะไรนะคะ ที่ส่งผลต่อรูปแบบการหมุนเวียนของน้ำผิวหน้าในมหาสมุทรนี้ ค่ะ ในบริเวณซีกโลกเหนือกับซีกโลกใต้นะคะ จะมีการหมุนเวียนที่แตกต่างกัน โดยในบริเวณซีกโลกเหนือนะคะ จะเป็นการหมุนเวียนในลักษณะตามเข็มนาฬิกาค่ะ ส่วนในซีกโลกใต้นะคะ จะเป็นทิศทวนเข็มนาฬิกานะคะ ซึ่งปัจจัยนะคะที่ทำให้ในซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้มีการหมุนเวียนของน้ำผิวหน้าในมหาสมุทรที่ต่างกันก็คือแรงคอริโอลิสนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ นอกจากปัจจัยหลักนะคะที่ส่งผลต่อการหมุนเวียนนะคะของน้ำผิวหน้าในมหาสมุทรแล้ว มีปัจจัยอื่นๆนะคะที่ส่งผลต่อการหมุนเวียนของกระแสน้ำผิวหน้าอีกหรือไม่ แล้วก็มีปัจจัยอะไรบ้างค่ะ สำหรับปัจจัยอื่นๆนะคะ นอกจากการหมุนเวียนของอากาศแล้วนะคะ ก็ยังมีในส่วนของแรงคอริโอลิสนะคะ ที่ทำให้ลักษณะการหมุนเวียนของซีกโลกเหนือ แล้วก็ซีกโลกใต้เนี่ยแตกต่างกัน แล้วก็อีกลักษณะหนึ่งนะคะ อีกปัจจัยหนึ่งก็คือรูปร่างของขอบทวีปค่ะนะคะ รูปร่างขอบทวีปเนี่ยจะทำให้ผิวน้ำเกิดการเปลี่ยนทิศทางนะคะ เมื่อปะทะกับขอบทวีปจะแตกต่างกับอากาศนะคะ เมื่ออากาศเนี่ยก็คือเขาสามารถเคลื่อนตัวผ่านทวีปได้เลยถูกไหมคะ แต่น้ำเนี่ยจะถูกปิดกั้นไว้ด้วยขอบทวีปนั่นเอง ดังนั้นขอบทวีปก็เลยเป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะคะ ที่มีอิทธิพลต่อการเคลื่อนที่ของน้ำผิวหน้ามหาสมุทรนั่นเองค่ะ ค่ะ จากข้อมูลทั้งหมดนะคะ ที่เราวิเคราะห์ร่วมกันมา นักเรียนจะสรุปผลการทำกิจกรรมนี้ได้ว่าอย่างไรบ้างคะ มาสรุปพร้อมๆกันเลย นะคะ สรุปผลการทำกิจกรรมของเรานะคะ การหมุนเวียนของกระแสน้ำผิวหน้าในมหาสมุทรเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากการหมุนเวียนของอากาศในแต่ละแถบเขตละติจูดนะคะ แล้วก็ในซีกโลกเหนือเนี่ยจะมีลักษณะการหมุนเวียนนะคะ ในทิศตามเข็มนาฬิกา แล้วก็ในซีกโลกใต้เนี่ยจะมีทิศการหมุนเวียนของน้ำผิวหน้าในมหาสมุทรในลักษณะทวนเข็มนาฬิกานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราลองมาวิเคราะห์ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็สรุปความรู้เรื่องการหมุนเวียนของน้ำผิวหน้าในมหาสมุทรกันนะคะ นี่คือตัวอย่างนะคะ ลักษณะการหมุนเวียนของกระแสน้ำผิวหน้าในมหาสมุทร เดี๋ยวเราลองซูมดูภาพขนาดใหญ่นะคะ ในการหมุนเวียนของน้ำผิวหน้าในมหาสมุทรเนี่ยนะคะ จะพบได้ว่าปัจจัยหลักนะคะที่ส่งผลให้การให้ผิวน้ำน้ำผิวหน้ามหาสมุทรเนี่ยเกิดการหมุนเวียนเลยก็คือการหมุนเวียนของอากาศในแต่ละแถบเขตละติจูดนะคะทำให้ในแต่ละบริเวณเนี่ยเกิดการหมุนเวียนของกระแสน้ำผิวหน้าที่แตกต่างกันไป นอกจากนี้แล้วนะคะ ตัวลมเองก็มีอิทธิพลด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นลมตะวันออก ลมตะวันตก หรือลมค้านะคะ ก็จะส่งผลต่อการหมุนเวียนนะคะของกระแสน้ำผิวหน้าในมหาสมุทร แล้วก็ปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้เนี่ยเกิดการหมุนเวียนแตกต่างกันเลยก็คือแรงคอริโอลิสค่ะทำให้ในซีกโลกบนนะคะ กระแสน้ำเกิดการเคลื่อนที่ในลักษณะตามเข็มนาฬิกา แล้วก็ในตรงซีกโลกใต้นะคะ เกิดการเคลื่อนที่นะคะในลักษณะทวนเข็มนาฬิกานั่นเองค่ะ แล้วก็ปัจจัยสุดท้ายนะคะ ก็คือเรื่องของขอบทวีปค่ะ ตัวขอบทวีปจะมีอิทธิพลนะคะในการบังคับทิศทางในการหมุนเวียนของกระแสน้ำในมหาสมุทรนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่นกระแสน้ำที่ไหลเวียนไปนะคะ อาจจะไหลเวียนด้วยอิทธิพลของการเคลื่อนที่ของอากาศด้วยแรงลมต่างๆ เมื่อไปปะทะกับขอบทวีปแล้ว ก็จะทำให้มีกระแสน้ำบางส่วนนะคะ เกิดการไหลย้อนกลับมานั่นเองค่ะ ก็จะเป็นกระแสน้ำที่เรียกว่ากระแสน้ำไหลย้อนกลับนะคะ ซึ่งตัวกระแสน้ำของเราเนี่ยนะคะ ก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของอุณหภูมินะคะ ขึ้นอยู่กับทิศทางการไหลแล้วก็บริเวณที่เขาไหลมานั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะถูกแบ่งนะคะ ในลักษณะของกระแสน้ำอุ่นแล้วก็กระแสน้ำเย็นนะคะ โดยแน่นอนค่ะ ในบริเวณเส้นศูนย์สูตรนะคะ ที่มีอุณหภูมิสูงเนี่ยกระแสน้ำที่อยู่ไหลมาจากบริเวณเส้นศูนย์สูตรหรือว่าบริเวณลัติจูดที่ต่ำนะคะ เมื่อไหลขึ้นไปหาในบริเวณที่มีลัติจูดที่สูงกว่าเนี่ยนะคะ กระแสน้ำที่ไหลจากบริเวณนี้จะเป็นกระแสน้ำที่มีอุณหภูมิสูงกว่าบริเวณรอบข้างนะคะทำให้เขาถูกเรียกว่าเป็นกระแสน้ำอุ่นนั่นเอง แล้วก็กลับกันค่ะ กระแสน้ำที่ไหลมาจากบริเวณที่มีลัติจูดสูงนะคะ บริเวณนั้นจะมีอุณหภูมิต่ำถูกต้องไหมคะ กระแสน้ำเหล่านั้นก็จะมีอุณหภูมิที่ต่ำกว่าบริเวณข้างเคียงนะคะ ซึ่งกระแสน้ำที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าบริเวณข้างเคียงนี้เราจะเรียกว่าเป็นกระแสน้ำเย็นนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ กระแสน้ำอุ่นในโลกของเราก็เช่น กระแสน้ำอุ่นกัมสตรีมนะคะ หรือว่ากระแสน้ำอุ่นบราซิล แล้วก็ถ้าเป็นกระแสน้ำเย็นเช่นกระแสน้ำเย็นเปรูนั่นเองค่ะ มาถึงช่วงตอบคำถามสำคัญของเราในวันนี้นะคะคำถามสำคัญของเรามีอยู่ว่าการหมุนเวียนของอากาศในแต่ละเขตละติจูดเนี่ยส่งผลนะคะต่อการหมุนเวียนของน้ำผิวหน้าในมหาสมุทรอย่างไรบ้าง มาตอบคำถามพร้อมกันเลยนะคะ ค่ะ การหมุนเวียนนะคะของกระแสน้ำผิวหน้าในมหาสมุทรเนี่ยเขาจะได้รับอิทธิพลจากการหมุนเวียนของอากาศในแต่ละแถบละติจูดนะคะ เป็นปัจจัยหลักนะคะทำให้ในบริเวณซีกโลกเหนือเนี่ยมีการหมุนเวียนนะคะของกระแสน้ำผิวหน้าในลักษณะตามเข็มนาฬิกา แล้วก็จะมีลักษณะที่ทวนเข็มนาฬิกาในซีกโลกใต้ค่ะ ค่ะสำหรับเรื่องที่เราเรียนรู้มาทั้งหมดในวันนี้นะคะ ก็จะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะ ร่วมกันวางแผนนะคะ ออกแบบแล้วก็สร้างแบบจำลองนะคะ การหมุนเวียนของน้ำผิวหน้าในมหาสมุทรนะคะ โดยเชื่อมโยงกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์นะคะ โดยนำวัสดุเหลือใช้นะคะ หรือวัสดุในท้องถิ่นเนี่ยมาจัดทำเป็นชิ้นงานค่ะสำหรับเกณฑ์ในการประเมินของเรานะคะ เช่นเดิมเลยนะคะ ก็จะประเมินในส่วนของการออกแบบนะคะ การวางแผน สอง ก็คือการเลือกใช้วัสดุนะคะสามนะคะ ก็คือการประดิษฐ์นะคะ ว่าเราทำตามแผนที่เราวางไว้ไหม แล้วก็สี่นะคะ การนำเสนอแบบจำลองของเรา แล้วก็สุดท้ายขาดไม่ได้เลย การเก็บรักษาอุปกรณ์นะคะ การดูแลอุปกรณ์ทั้งหลายที่เราใช้นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราลองมาสรุปนะคะ สิ่งที่เราเข้าใจเป็นความรู้ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ในการหมุนเวียนของกระแสน้ำผิวหน้าในมหาสมุทรนะคะ จะได้รับอิทธิพลจากการหมุนเวียนนะคะ ของอากาศในแต่ละเขตแถบละติจูด เป็นปัจจัยนะคะที่ทำให้บริเวณซีกโลกเหนือของเราเนี่ยมีทิศการหมุนเวียนของกระแสน้ำผิวหน้าในทิศตามเข็มนาฬิกา แล้วก็ในซีกโลกใต้นะคะ จะมีทิศการหมุนเวียนของกระแสน้ำผิวหน้าทวนเข็มนาฬิกาค่ะ ซึ่งกระแสน้ำผิวหน้าในมหาสมุทรเนี่ยก็จะถูกแบ่งเป็นทั้งกระแสน้ำอุ่นแล้วก็กระแสน้ำเย็นนั่นเองค่ะ จากนี้นะคะเรามาร่วมกันนำเสนอค่ะแบบจำลองการหมุนเวียนของน้ำผิวหน้าในมหาสมุทรกันนะคะ ให้นักเรียนอธิบายนะคะ แล้วก็อภิปรายจุดเด่นจุดที่ต้องแก้ไขในแต่ละแบบจำลองเพื่อนำไปปรับปรุงกันค่ะ นี่คือตัวอย่างนะคะ แบบจำลองการหมุนเวียนของน้ำผิวหน้าในมหาสมุทรนะคะ ช่วยกันตรวจสอบนะคะ ว่ามีตรงไหนที่ควรจะปรับปรุงนะคะ หรือมีข้อดีตรงไหนเนี่ยให้ชื่นชมเพื่อนๆได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเรามาร่วมกันนะคะ จัดประกวดแบบจำลองผ่านสื่อออนไลน์นะคะ เผยแพร่ความรู้ให้เพื่อนๆในโรงเรียนนะคะ แล้วก็คัดเลือกผลงานดีเด่นของเราเนี่ยมอบให้ทางห้องวิทยาศาสตร์ เพื่อใช้เป็นสื่อในการสอนในรุ่นต่อๆไปค่ะ นักเรียนมาช่วยกันตรวจสอบนะคะ ประเมินขั้นตอนต่างๆที่เราศึกษากันในวันนี้นะคะ ว่ามีจุดเด่นจุดบกพร่องนะคะ ในด้านใดบ้าง มีเรื่องที่สงสัย มีความอยากรู้อยากเห็นในเรื่องใด ขอให้ระบุมาได้เลยนะคะ ค่ะจบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องการหมุนเวียนของน้ำผิวหน้าในมหาสมุทรเป็นยังไงกันบ้างคะ ได้รู้ที่มาของการหมุนเวียนของกระแสน้ำผิวหน้า แล้วก็อิทธิพลต่างๆนะคะ แล้วนักเรียนคิดว่าการหมุนเวียนของกระแสน้ำในมหาสมุทรของเราเนี่ยจะส่งผลยังไงต่อภูมิอากาศโลกต่อไป ให้นักเรียนศึกษาติดตามชมได้ในเรื่องต่อไปเลยค่ะ สำหรับวันนี้ไปเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ